ให้ดูใกล้ๆก่อน ว่าน่ากินไหม สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมีอีกแล้วนะคะ กับช่องที่รวบรวมไปด้วยเรื่องราวไลฟ์สไตล์ ความงาม และความหาค่ะ <laughs> ในส่วนของยำหอยนางรมนะคะ ก็มีหอยนางรมที่สั่งมานะคะ ก็น้ำปลาร้าด้วยนะคะ แล้วก็มีหอมเจียวทอดนะคะ ให้ดูหอยตัวใหญ่ๆไหม เอ๊ะ อืม เมนูนี้ ก็ไม่ได้กิน มาในรอบเกือบปีเหมือนกัน อืม อร่อย ถึงหอยก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ บ้าง อืม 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 อร่อย อร่อยน้ำตาจะไหล ฟินมาก เหมือนไปกิน วันนี้เราอยู่ที่ ริมทะเลหัวหิน อืม อืม แซ่บได้ ไม่ต้องกลัวโควิดด้วย อืม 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 ร้านนี้อร่อย ซื้อเขากิน อร่อย อืม อืม เผ็ดกำลังดี อืม อืม หอยเนื้อสด อืม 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 ฟินมาก แล้วเมนูนี้ต้องกินหมดแน่ๆ สั่งมาห้ากล่อง แต่ในจานเนี้ยสี่กล่อง อืม คอเลสเตอรอลขึ้นไม่ไหว <laughs> อืม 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 ตัวเล็ก <laughs> อันนี้มันกรอบนะ ถ้ามันไม่โดน น้ำยำอ่ะ อร่อย อืม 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 อิ่มแล้วนะคะ อันนี้เป็นคำสุดท้ายของเมนูนี้นะคะ อืม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ